กาคงสมพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์นะครับ แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขณะนี้อยู่กับเราในสายแล้วครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดรสุรชัยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับอาจารย์
ต้องขอโทษก่อนนะคะ ที่ไม่ได้สามารถมาร่วมสนทนาได้วันนี้วันครอบครัวต้องอยู่กันบ้าน
ครับ อาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียกเป็นอาจารย์อ้อนะครับ จะได้ขึ้นเลย
อ่าดีค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ดรสุรชัย
ครับ อาจารย์อ้อมอยากทราบแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ customer relation maximization นะครับ ว่ามีแนวความคิดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ มันก็เป็นแนวความคิดที่ต่อเนื่องมาจาก CRM ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ
ครับ
CRM เนี่ยท่านก็คงจะทราบดีว่าใช้กันเกลื่อนใช้กันตรึมแต่ก็ไม่มีใครได้ชูธงฟันธงว่าตนเองได้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ เราได้ใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็แล้ว เราได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็แล้วลูกค้าก็ยังไม่ได้รับความประทับใจเท่าที่ควร
ครับ ครับ
อ่าดิฉันลองถามดรสุรชัยก่อนว่า
ครับ
ท่านดรเคยรับบัตรอวยพรหรือบัตรเชิญจากบริษัทเดียวกันบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับอาจารย์อ้อครับ
อ่าเคยเคยรับแบบว่าสองสามใบ
ในเวลาเดียวกัน
ใน เวลาเดียวกันก็พอมีบ้างนี่แหละค่ะความล้มเหลวของ
ครับ
CRM
ครับ
ที่เราค่อนข้างที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้แบบแบบสำเร็จรูปมาค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
การที่เรารับอะไรต่ออะไรมาทั้งดุ้นน่ะ
ครับ
นะคะจากฝรั่งเนี่ยมันก็ทำให้เราประสบความยากลำบากในการพัฒนาธุรกิจของเราเหมือนกันเนาะ
ครับ แสดงว่าอาจารย์อ้อกำลังหมายถึงเรื่องของ Database ของเขาเองมีความซับซ้อนใช่ไหมครับอาจารย์
Database ของทุกคนมีความซับซ้อนแล้วการที่เราใช้ Database นะคะหรือซอฟต์แวร์โปรแกรมเนี่ยจากเมืองนอกเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเขาก็มีแค่ประมาณว่าเปลือกนอกเท่านั้น
ครับ
แต่ความลึกซึ้งของการที่จะสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ที่ P People ไงคะ
ครับ
นะคะ
ครับ
เมื่อฝรั่งบอกว่าให้ใช้ CRM เนี่ยก่อนอื่นเลยเราก็สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าทุกคน
ครับ
ทุกคน
ครับ
อันนั้นหมายความว่าลูกค้าบางคนเนี่ยนะคะซึ่งไม่ได้สร้างผลกำไรให้กับเราเลยเนี่ย
ครับ
เราเราเรายังต้องทุ่มเทที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้วยเหรอ
ครับ
นะคะ
ครับ
เราเราเราได้ใช้ไอ้ท่านท่านดรสุรชัยเคยเคยได้ยินกฎของ แปดสิบ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ
เคยได้ยินพาเรโต้ครับ
อ๋อนะคะพาเรโต้ก็บอกว่าเอ่อ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้า
ครับ
จะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ profit น่ะ
ครับ ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะโฟกัสตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าถูกไหมคะแทนที่จะร่อน
ถูกต้องครับ
สร้างความสัมพันธ์กันกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยการที่เราจะมองในแง่มุมของ
ครับ
customer maximization เนี่ยเราจะได้เปรียบกว่า
ครับ ครับ อาจารย์อ้อครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ลง detail ถึงเรื่องของกระบวนการว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ ว่าการทำ custom เอ่อเอ่อ CRM ในในสไตล์ของ maximization เนี่ย เรามีกระบวนการไง
อ่าเราเรียกซี อาร์เอ็กซ์
ครับ
ซี อาร์ Max ซี อาร์ Max ดีไหมคะ
CR Max ดีครับ
ค่ะ
ครับ เราจะเริ่มกระบวนการได้อย่างไรบ้างครับ
อ่าก็คือว่า ซี อาร์ Max เนี่ยนะคะก็จะต้องประกอบด้วยการใช้
ครับ
P People
ครับ
ให้มีสมรรถภาพมากกว่าเดิมก็คือว่า
ครับ
CRM เนี่ยเรามักจะให้ความสนสนใจกับลูกค้า
ครับ
นะคะ CRM แบบดั้งเดิมเนี่ยนะคะเรามักจะให้ความสนใจลูกค้าเป็นหลัก
ครับ
ลูกค้าที่ส่วนมากนี่จะทำธุรกรรมกับเราจะต้องซื้อของจากเราเนี่ยเราให้ความสนสนใจกับลูกค้าเหล่านั้นเป็นหลัก
ครับ
แต่ ซี อาร์ Max เนี่ยนะคะก็คือการใช้บุคลากรของเราการ maximize บุคลากรของเราลูกน้องของเราเนี่ยนะคะจะต้องเป็นตัวประกอบที่สำคัญ
ครับ ครับ
แต่ก็คือว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยเราเราลากให้ลูกน้องของเราเนี่ยนะคะจะ ต้องไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะจะต้องทำ โอ ที
ครับ
ทำแบงก์ก็ต้องทำวันเสาร์อาทิตย์แล้วต้องไล่ล่าลูกค้าโดยเฉพาะหาลูกค้าใหม่
ครับ
นะคะอันนั้นเนี่ยเหนื่อย
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญกับ internal customer มากขึ้น
ครับ
นั่นก็คือว่าลูกน้องของเราเนี่ยลูกค้าของเราคือ external customer
ครับ
เมื่อลูกน้องของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออฉันเป็นคนสำคัญมากขึ้นนะ
ครับ
ฉันมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นนะ
ครับ
นะคะแล้วเราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยทำงานให้เกิดประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยค่ะดรสุรชัยคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปตามศูนย์การค้าหรือไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นประมาณว่ามีพนักงานเยอะมากมายก่ายกองแต่แต่ละคนเนี่ยไร้จิตวิญญาณอะ
ครับ เสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ได้ข้อคิดดีๆจากอาจารย์อ้อมากเลยนะครับ
อ๋อ
ท้ายที่สุดอาจารย์อ้อมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะนะคะให้ความสำคัญของคนมากกว่านี้
ครับ
นะคะมองให้ให้เขาเป็นเป็นที่หนึ่งของเราโอเคที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ลูกค้าอย่างเดียวแต่เป็นลูกน้องเราด้วย
ครับ ครับ
คุณเชื่อไหมคะว่าจะซื้อใจได้อีกหลายเลยอะค่ะ
ครับ ต้อง
ค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์อ้อนะครับ ที่ให้ข้อคิดดีๆครับ
ยิน
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อนๆนักขายครับ เรามาดูกันนะครับว่าหลักของการสร้าง ซี อาร์ Max นะครับ เป็นในเรื่องของข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะต้องมองในเรื่องของ internal marketing คำว่า internal marketing ก็คือต้องมอง people มองคนเองครับ ให้คนมีความรู้สึกที่ดี ซึ่งแตกต่างจาก CRM ในรุ่นเก่า ก็คือมองแต่ลูกค้าภายนอกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเองเราต้องกลับมามอง internal marketing มองผู้บริหารมององค์กรภายในว่าทีมงานเรามีความพร้อมที่จะให้บริการกับลูกค้าเพียงพอมากน้อยแค่ไหนนะครับ และอุปสรรคหลักๆที่เราเจอกันนะครับ ก็คือการ ที่ผู้บริหารเองไม่มีความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเองต้องกลับมามองที่ผู้บริหารตั้งต้นที่ผู้บริหารครับต้องให้ความสำคัญต่อการทำ CRM Max และนั่นก็คือจุดสำเร็จของการทำธุรกิจในรูปแบบของ CRM Max นะครับสำหรับข้อคิดประจำวันวันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับเรามีข้อคิดดีๆอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับเขาบอกว่านักขายที่ประสบความสำเร็จก็คือนักขายที่คิดเสมอว่าตนเองเป็นผู้ซื้อนั่นหมายถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับคุณต้องคิดว่าเมื่อคุณเอาสินค้าไปขายเขาเมื่อคุณต้องซื้อสินค้าคุณมีความรู้สึกอย่างไรต้องเอาใจใส่เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับนั่นเป็นข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรามีข้อคิดดีๆอย่างนี้เช่นกันขณะนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงต่อไปของเส้นทางนักขายสักครู่เดียวครับ